เขาเหมือนนะ
เหมือน
นี่ อะไรวะ
อั้นฉี่ไว้ใช่ไหมคะก่อนถึงห้องน้ำ
ใช่ ถึงห้องน้ำนี่คือแบบ เห็นว่าค่าในการอ่านว่ายังไง
อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกันนะคะ ที่พาไปชมกับชาม ThamesValley เขาใหญ่นะจ๊ะ จุดแรกของเรานี่คืออะไรจุดวนรถเห็นไหมเป็นน้ำตกใหญ่มากรถวนเห็นไหมเนี่ยรถวนอยู่ happy วนไปเลยค่ะ เอาไปดูกันต่อเลยนะ ส่วนแรกเป็นส่วนของ reception ถูกไหม
อืม
reservation มันเรียกว่าอะไรนะ
reception
reception นะจ๊ะเอาไปเลย ส่วนแรกจะพบกับเขาวงกตนะเห็นไหมเฮ้ย อลังการมาก โอ้ ทุกคนเขาวงกตในส่วนแรกคือสวยมากจริงๆใครจะชมเห็นไหมมีน้ำพุสีฟ้า มันเป็นสีฟ้า
ไม่ใช่น้ำพุเป็นสระน้ำ
เอ้ย เป็นสระน้ำสีฟ้าใครไม่เห็นสีฟ้าอันนี้เห็นไหมฟ้ามากโอ้ซูมไปซูมไป ต่อมานี่คือเขาวงกตนะตอนแรกที่มาปุ๊บแบบเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ หาห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนเขาชี้ทางนี้ปุ๊บ
เฮ้ย ไปยังไง ไปยังไงอ้าวทุกคนมาตามมาดูไปยังไง เปิดถึงห้องน้ำมาจ้าทุกคนก็คือต้องเดินบนไปบนนะห้องน้ำไปบนจ้าบน ไปไงต่อวะ ออกไป
คุณไปไหนต่อทางนี้เหรอไม่ใช่
เออ
อันนี้
ก็คือต้องอั้นฉี่ไว้ใช่ไหมคะก่อนถึงห้องน้ำ
ใช่ ถึงห้องน้ำนี่คือแบบ ยี่ คือบนไปถึงห้องน้ำก็คือเหนื่อยมากออกยังไงออกอย่างนี้ออกอย่างนี้ออกมา
อ่า
เอามา ส่วนแรกคือส่วนของ reception นะจ๊ะ ไปเลยโอ้โห
มาเช็คอินเช็คเอาท์ที่นี่
เช็คอินก่อนเช็คอินเช็คเอาท์ไปก่อนต้องใส่แมสไหมในส่วนของที่สาธารณะใส่แมสก่อนนิดนึง reception นะจ๊ะสวยมากเป็นแบบบ้านสไตล์อังกฤษจะมานั่งพักผ่อนกันดีกว่า นี่เลยเห็นไหม
อืมสวย
สวยมากปลื้มสวยจริงๆ ใครมาอังกฤษที่ก็ต้องมาลองสัมผัสวัฒนธรรม ของที่นั่นเอง
อืม
ดีสวยมากดูตรงนี้เห็นไหมเฮ้ยเหมือนอังกฤษปะ
อืม เหมือน
เหมือนเห็นไหม <laughs> ยิ่งเมื่อกี้ฝนตกก็คือมีแต่ฝนก็คือฝนในอังกฤษ happy ใครไปอังกฤษก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนอังกฤษจังเลยเพราะว่าอะไรมีแต่ฝน อ่ะไปต่อดีกว่านะจ๊ะในแต่ละบ้านที่นี่บ้านเยอะมากจะแบ่งเป็น พูลวิลล่ากับบ้านหลังเล็กเนาะอ่ะมาเลยมาเจอกับส่วนแรกเลยดีกว่าก็คือ หมู่บ้านบอลเล่ของเรานั่นเองนะ
นี่จริงจังมาก
ส่วนแรกเราต้องเจอคืออะไรนี่เลยอลังการมากมันคือ
มันคือเออ
ห้องรับประทานอาหาร ใหญ่มากจริงๆคือแบบเฮ้ยหรูหราตั้งแต่ทางเดินนะมีแม่น้ำไหลผ่านก็คือแบบถ่ายรูปสวยๆได้เลยก็คือได้เลยจ้าได้เลย ถ้ามองดีจะเห็นว่าจะเห็นมีปลาด้วยนะมีปลาคาร์ฟ ปลาสลิดหรือเปล่า
ไม่ปลาครับอย่างเดียวว่าโอ้เออ
ไม่ไอตัวเนี้ยเหมือนสลิดเลยอะใช่สลิดไหม
ปลาบูปลาบูไม่ใช่
อ๋อปลาบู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 มีปลาบูนี่เห็นไหมเห็นชื่อไหม ชื่ออะไรวินเซอร์แฮมตัน
อืม
คอร์เนอร์เคนบอลตันมันคือชื่อเมืองในอังกฤษ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ นี่
<laughs>
โพสท่าได้นะจ๊ะ หนึ่ง สองเหมือนไหมเห็นไหม
เหมือน
นี่นี่นี่ อะไรวะคนหนึ่งนะ
<laughs> เออ
นี่เห็นไหมสวยมาก ใครจะคิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ นี่ เฮ้ย ของจริงปะเนี่ย
ส้มโอ
ของจริงใช่ไหม
ของจริง
ของจริงเฮ้ยที่ใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวตอนที่เราเดี๋ยวตอนพนักงานเผลอดึกๆ จะมาเก็บกินใช่ไหมโชว์ได้เลย
โอเค
มาจ้าอาไปต่อจ้า โอ้โห เห็นไหม สวยมาก หมู่บ้านนี้คือแบบอลังการมากดูดิ โอ้โห คือแบบเหมือนอยู่ในอังกฤษจริงๆอะใครที่มาที่นี่คือไม่ผิดหวังเลยกับการที่มา ThamesValley เขาใหญ่คือแบบเหมือนเราหลุดไปในความฝันว่าแบบอยู่ที่นี่ดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
เฮ้ยแต่งตัวสไตล์อังกฤษอย่างนี้ ใส่บูทนิดนึงถือกระเป๋าเดินจ้าสืวยแบบอังกฤษเลย
อืม อ ม
แบบลงตัว
อืม
นี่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 เออใครจะว่าไม่ได้นะจ๊ะ นี่จะแบ่งเป็นนี่ทางฝั่งขวาห้องอย่างนี้เป็นพูลวิลล่าห้องนี้เป็นพูลวิลล่าหมดเลยนะ แบบ
อืม
มีสระว่ายน้ำในตัว พวกนี้ก็คือคนที่จนหน่อยเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
คนที่
ประหยัดเงินหน่อย save เงิน
ประหยัดเงินนิดนึ งก็จะมาแบบเฮ้ยอยู่นี้ซึ่งจะบอกทุกห้องมีอ่างอาบน้ำ happy มากใครที่แบบอ่างน้ำโอ๊ยถอดมาได้แล้วนี่หว่า
อื ม <chuckles>
นี่เห็นไหมเขาแบบ happy หมดเลยใครจะแบบนั่นได้หมดเลยนะนี่เห็นไหมแต่งตัวยังจะน่ามาอังกฤษนะจ๊ะอย่างงี้
อืม
เดินต่อนิดนึงเราจะเจอแบบนี้เลย เป็นปลาเยอะมากทุกคน โอ้ ดูสิเห็นไหมเห็นปลาหรือเปล่าปลาคือแบบเยอะมากจริงๆเฮ้ยมันมาหาเราด้วยอ่ะตัวใหญ่มากคือแบบน่าจะแพงจริงๆถ้าเอาไปขายจะรวยนะ
อืม
ตัวละหลายแสนเนาะ
ใจ
เราก็ไปขาย
ไปห้องพี่
ฮะปลา
ไปห้องพี่
จะไปชมห้องดีกว่าห้องเป็นยังไงนะอาจจะรกนิดนึงอย่าเพิ่งตกใจอ่ะมา
<chuckles>
ในส่วนของเราเราเป็นคนนะคนรวยถูกไหมไปทางซ้ายจ้ะ
เออ <laughs>
ถ้าคนไม่รวยจะเข้าทางขวาคือพูลวิลล่า คนรวยเขาบอกว่าพูลวิลล่าที่บ้านมีอยู่แล้วไงอยู่ที่บ้านก็เบื่อไงแล้วก็แบบ
อ่า ใช่
เรารู้สึกว่าเรามาแบบเรามา enjoy กับคนแบบคนจนดูบ้างโอ้
มาพักผ่อน อืม
เป็นจะขำนะดูตอนคลิปตอนหลัง
<chuckles> เก็บไว้ดู5 ปีหลังจากนี้
เห็นไหมก็จะแบบเฮ้ย เป็นแบบอารมณ์เหมือนเคยถ้าเคยไปอังกฤษจะเห็นว่านี่คือแบบคล้ายๆคุกในอังกฤษนะเป็นแบบมืดๆเป็นห้องๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนเดินเข้าคุกอย่างนี้ feel มันได้จริงๆนะ
อืม
เป็นแบบเห็นไหมมีแบบเนี่ยเป็นแบบเป็นคุกอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินไปเลยจ้าสวยๆไป1 2 3 4 5 ทุกห้องก็จะ มีกรงไว้ขังเรา มีกรงไว้ขังเราเฮ้ยห้ามออกนะอะไรอย่างนี้
ระเบียง รั้วเขาเรียกว่ารั้วบ้าน
เอารั้วบ้านเหรอรั้วบ้านในอังกฤษนี่อ่ะขอเชิญนะจ๊ะทุกคนเปิดบ้านเราทุกคนเลยห้อง102ห้องของเราเองนะจ๊ะ อ่ะแป๊บนึง เป็นคนที่ดีคือถ้าเป็นคนอังกฤษจริงๆต้องถอดรองเท้าแต่เราเป็นคนไทยรองเท้าจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวโดนว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเรามีงบประมาณจำกัดเราอยู่คนเดียวไม่ได้ถอดไม่ได้อีกถอดยากเลยอ่ะโอเคถอดแล้วตา เอานะ 1 2 3ว้าวคือเปิดแอร์ทิ้งไว้นะจ๊ะให้ทุกคนเห็นเลยเข้ามาก่อน นี่คือเตียงเสริมเพราะว่าเราอยู่กันหลายคนเพราะงั้นเราเป็นคนรวย <laughs> อยู่คนเดียวไม่ได้มีเตียงทั้งหมด3เตียงเอ้ย2เตียงเตียงคู่1เตียงนี้1เห็นไหมอยากดูตรงนี้จุดไฮไลท์ของตรงนี้ก็คือที่นี่จ้า เขาหวังทุกคนนั้นฝันดี
มันดี
ใครดักฝันร้ายนั่นเองเนาะอ่ะ
อืม
ได้จะพาไปดูกันแรกก็คือห้องน้ำกันก่อนดีกว่าเนาะห้องน้ำที่นี่ก็คือแบบ เฮ้ยแก คนห้องน้ำขนาดนี้แล้วให้เราพื้นที่นอนเพิ่มดีกว่าเพราะว่าห้องน้ำใหญ่มากอ่ะมาดูกันเลยจ้ะ อย่างแรกนะจ๊ะอยากจะโชว์ทุกคนดูก็คือนี่ อย่าจะเห็นทุกคนจะไม่เห็นว่าท่าในการอ่านว่ายังไง เบิร์บ อีกอย่างนี้เป็นอะไรจ๊ะกระจกใส เมื่อกี้ก็คือตอนออกมาปุ๊บก็คือเห็นว่าอ้าวมันเป็นใสเห็นคนเดินเห็นคุณกำลังเข้าห้องน้ำอยู่แบบเฮ้ยพี่ปิดเดี๋ยวนี้ปิดอย่างนี้เห็นไหมปิดใน happy ตรงนี้คือกระจกไว้แต่งตัวเนาะแต่งกระจกอาบน้ำอยู่ตรงนี้มีอาบน้ำตรงนี้เป็นกระจกแบบ3บานจะเห็นข้างหน้าหมดเลยใครแต่งหน้าสวยๆเนี่ยก็คือแต่งเลยซ้ายขวาตกแต่งได้หมดเลยเนาะ
อืม
เห็นไหมห้องน้ำตรงนี้มีแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น shower rain นะจ๊ะ shower rain ตรงนี้ เห็นไหมก็คือแบบเป็นแบบถ้าใครจะเห็นจริงๆนะเป็นกระจกเป็นทรงโค้งเนาะเห็นไหมเป็นทรงโค้งนี้
อืม อืม
happy เห็นไหมเป็นทรงโค้งๆอย่างนี้คือใครรู้สึกว่าแบบที่นี่แหละคือที่คุณอยากจะมาที่นี่คือใช่พื้นอังกฤษแท้ๆเลยเป็นแบบทรงโค้งๆทรงอังกฤษอะไรอย่างนี้เห็นไหม
อืม
happy จริงๆสุดท้ายเราจะพาไปดูก็คือในส่วนของห้องที่ส่วนโซนนั่งเล่นแล้วกันนอกบ้านเนาะอ่ะมาดูกันเลย อ่ะเชิญจ้าทุกคนเชิญเลยจ้าอ่ะมาจ้า นี่ตรงนี้ นี่เขามี2ชั้นนะเธอถ้าใครเห็นดีจะเห็นมี2ชั้นนะก็คือโซนแรกก็คือโซนที่เรียกว่าโซนมุงลวด
โอ้โห
เปิดได้ตรงนี้เป็นประตูตรงนี้เปิดปุ๊บนี่ มานั่งดูได้ว่าแบบเฮ้ยแก นั่งชมนะคือดึกๆเห็นไหมว่าแบบเป็นวิวนี้มืดๆให้เราจินตนาการนะเป็นตอนมืดๆเนาะ
แล้วแบบอ่ะนั่งจิบไวน์นะเขามีแก้วไวน์ให้จิบไวน์ถ่ายภาพสักทีนึงแล้วก็จิบไวน์ชมบรรยากาศกลางคืนในอังกฤษไปหุยแกมันโรแมนติกจังเลย
ใครจะคิดได้ว่าที่เนี่ยมันดีขนาดไหนใครแนะนำให้มาต้องมานะจ๊ะที่ Thames
อืม
Valley เขาใหญ่จ้ะวันนี้ก็ขอตัวเอ้ยมีอย่างนี้ต้องโชว์มีพัดลมด้วยข้างนอก นี่พัดลมไม่ร้อนไม่ร้อนเว้ยไม่ร้อนเว้ยอายอ่ะถ้าเราตกใส่หัวก็ปวดเลยนะจ๊ะอันนี้เห็นไหมอ่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตกันไปขอจิบไวน์ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมารีวิววันหลังว่าเป็นยังไงนะจ๊ะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะถ้าได้ดูคลิปตัวนี้ตัวเองอีก5 ปีข้างหน้าก็คืออย่าขำให้กันมา เฮ้ยดูแต่งตัวอะไรเนี่ยมา เขาใหญ่หน้าร้อนคือร้อนมากจริงวันนี้ไปขอคลิปก่อนนะจ๊ะอ่ะบ๊ายบายจ้ะทุกคน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ